องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมเวลา 7 นาฬิกา ที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล มีพระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระสงฆ์สมณศักดิ์ 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ อนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูป จากนั้นในเวลา 9 นาฬิกานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนำกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ซึ่งผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศในกาลต่อมา